สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับครับมาอีกแล้วฮะ วันนี้นะครับเราจะแกะตัวนี้ครับ Tarkir DragonStorm นะครับอันนี้เป็น PreRelease from Home นะครับ1ลัง นะครับโดยที่ชุดนี้จะแปลกประหลาดกว่าชุดก่อนๆหน้านี้หน่อยหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่ได้แปลกประหลาดอะไรมากสักเท่าไหร่เพราะว่ามันก็เคยมีเกิดเหตุการณ์นี้กันเกิดขึ้นนะครับ Tarkir DragonStorm นะครับนี่5สีนะครับเขียวแดงม่วงฟ้าขาวนะครับขาวก็น่าจะเป็นอัพซานใช่ไหมขาวฟ้าดำเอ้ยขาวเขียวดำไม่รู้ล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหยิบมาอย่างละ1กล่องแล้วกันแถวซ้ายสุดดีกว่า นะครับหยิบสีขาวนี้คืออัพซานมันลึกขึ้นต้นด้วยนะขาวอะไรนะ ขาวดำเขียวนะครับเขายึดตัวซ้าย นะครับ ขาวดำเขียวนะครับอัพซานแล้วก็สีฟ้าเป็นเจสไคนะครับฟ้าแดงขาว นะครับ เซาไทยครับเซาไทยก็ดำเขียวฟ้า นะครับเป็นรูปเขี้ยว แล้วก็แดงเป็นมาดูนะครับแดงขาวดำ และอันที่5นะครับ ตีเมอร์นะครับเขียวฟ้าแดงนะครับตีเมอร์นะครับผมเรียกตีหมู นะครับแล้วก็ยังมี ในนี้เอาไว้ก่อนนะครับในคลิปนี้เราจะเปิด5กล่องนี้ครับผม กล่องละ สีละ1อันนะครับมา อันดับแรกครับนี่ Tarkir DragonStorm นะครับของอัพซาน Made in USA Die Manufacture in China ก็คือกล่องทำในเมืองจีนนะครับ แกะสเกลออกมาครับแกะ เกล็ดมังกรออกมาของอัพซานจะเขียนว่า We live on นี่อัพซาน Stalwart Warrior with Strong อะไรไม่รู้ช่างมันนะครับ นี่ก็มีเม็ดต่างๆนะครับเหมือนตัว bundle นะครับไอ้พวกเม็ดต่างๆพวกนี้ กล่องมาครับนี่ ฟ้าลาย อัพซาน อัพซานคล้ายๆกับอับดุล <laughs> นะครับแต่ว่าสีลูกเต๋าไม่เหมือนกับสีก่อนหน้านี้มันมีลายแปลกๆและในกล่องครับนี่ก็มี6ซอง1 2 3 4อ่ะ ซองที่6นี่รวมกับ promo ไปเลยด้วยเหรอ promo ที่ได้นะครับ Glacier Wood Seed นะครับ ก็อ้าวทำไมอ่ะ มันเป็นซอง ปกติอ่ะ <laughs> ปกติอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นซอง Seed Booster นะครับให้เลือกตีหมูหรือซาวไทยแต่นี่อัพซานเว้ยอะไรวะงงใส่อะไรมาวะเนี่ย นะครับ ผิดอันปะเนี่ย ก็ว่าอยู่นะครับงงอยู่เอ๊ะผิดอันปะวะ นะครับงั้นเราแกะซองนี้ไปก่อน ปกติเรียกว่าซอง Seed Booster นะครับก็คือก่อนหน้านี้ที่เคยเจอนะ Warden of the Grove นะครับ ยังดีนะที่เป็นสีเขียวยังเล่นได้ land เนี่ยฮะ land Abzan แต่ให้ไอใบนี้มามันเกี่ยวกับ Abzan ตรงไหนเนี่ยใช่ไหมปกติ Abzan ต้องขาวดำเขียวใช่ไหมแล้วนี่มันฟ้าเขียวมันยังไงวะเนี่ย เออ เมาเมาปะเนี่ย แล้วก็การ์ดก็จะแบบว่าก็ made in USA ครับ การ์ดมันจะแบบ สากๆหน่อยนะครับ ไม่เหมือนการ์ดที่ made in Japan จะคุณภาพดีกว่าพูดตามตรงนะครับ ของ Magic the Gathering ยุคนี้ ประมาณแบบ2 3 4 ปีที่ผ่านมาเนี้ยนะครับ จะเป็นแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นซองPlay Booster ทั่วไป uncom 1 uncom 2 uncom 3 uncom 4แล้วก็ดำครับ Lord Curse Rakshasa mythic ใบแรกครับ อันนี้มีราคานิดหนึ่งนะครับ พอมีราคาอยู่บ้าง นะครับซองที่สอง เราเอานี่ไว้นี่เลย ซองที่สองครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด uncom หนึ่งครับ uncom สอง uncom สาม Maelstrom the Spirit Dragon land นี้ก็เป็น land ที่มีราคาอยู่นะครับ นิดหน่อย อะไรครับเนี่ย Lotus Light Dancer โอ้โห แปลกๆ เป็น full art แล้วแบบด้านๆ เออ อุ๊ย แล้ว foil rare อ้าวเท่ากับซองนี้มีสามอัน มีสามอัน เยี่ยมไปเลยครับ Avenger of the Fallen นะครับ foil rare Lotus Light Dancer นะครับไล่ห้าได้สามหกแล้วก็ Maelstrom of the Spirit Dragon นะครับ คือให้ rare ผมมาสามใบเนี่ย ให้ mythic มาใบเดียวยังดีกว่าบอกเลย <laughs> นะครับ แต่ว่า land ใบนี้โอเคอยู่นะครับ พอมีราคาอยู่ ถัดมาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดติดติดติดไปด้วยเจ็ด Overwhelming Surge Flat Start Starry Eye Skyrider rare เป็น Howler Muck Seed เนี่ย มันให้เลือกชาวไทยกับ Abzan มันควรจะเป็นใบนี้มากกว่าไอใบนี้นะ ผมว่านะครับ แล้วก็ rare อีกใบหนึ่ง Eshki Dragon Claw นะครับ ได้ rare สองใบ แล้วก็ foil common นะครับ land โอเค ซองที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอันนี้เดี๋ยวค่อยตรงกับกล่องหน่อย Skirksmith Rhino นะครับ ก็เป็นสี Abzan Inspire Vanguard Uncom 4 Frontline Rush rare ครับ 13 Dragonologist นะครับขอพิเศษนะครับ Showcase foil common ครับ ธรรมดา ซองสุดท้ายครับ เมื่อกี้เรา mythic ไปแล้วหนึ่งนะ ดูดิจะได้ mythic ที่สองไหมนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด uncom 1 uncom 2 Tiger uncom 3สีอัพซานได้อยู่ Roiling Dragonstorm uncom 4นะครับ แล้วก็ Winter Night Story ผมว่าใบนี้โอเคนะครับ ใบนี้โอเค เป็น rare ที่ราคาถูกแหละ แต่ว่าเล่นได้นะครับ น่าจะมีที่ยืนอยู่ในสังคม <laughs> นะครับ โอเค ก็กล่องแรกประมาณนี้อัพซานนะครับ ได้ประมาณนี้กล่องอัพซาน กล่องอัพซานคล้ายๆกับกล่องอัพดุล <laughs> อ้าวผมเอาไปรวมกันซะละ อ่ะโอเคไม่เป็นไร รวมมั่วซั่วไปละอ่ะมี uncom ไปนี่แล้วกันอ่ะ common Common มานี่นะครับ มา กล่องที่สองครับ กล่องที่สองมาถึงตาของเจสไข่ นะครับเจสไข่ดูซิว่าใครจะได้ mythic มากกว่ากันแล้วกัน เมื่อกี้ได้เป็นหนึ่งนะครับ Act as one นะครับ หมายความว่า <laughs> เจสไข่เนี่ยคือใช้แก๊งพวกลุมเหรอพวกมากมาลุมอะไรเงี้ยเหรอ ครับมา เต๋าโอ้เต๋าสวยเจสไข่เต๋าสวยมาก นะครับเจสไข่เต๋าสวยมาก เหมือนเดิม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกซองครับ แล้วก็โลโก้ก็เป็นสีนี้นะครับคนละสีกัน มาครับ เปิดนี้เปิดซอง Play Booster ก่อนบ้าง ซองที่หนึ่งครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่ครับ แล้วก็ สีฟ้า มาแรง River Regent ไล่หกได้6 7 Flying เมื่อตัวนี้ลงมาในสนาม Return up to two other target non-land permanent Instant Omen จั่วสามใบแล้วก็discard หนึ่งใบ foil common ครับ ซองที่สอง Token Monk ตัวที่จะให้เกิดโทเค็นนี้ก็เก่งนะครับ ก็อย่างอะไรนะ ตัว Planeswalker ขาวนะครับ อะไรเอลสเปดนะครับ uncom หนึ่งครับ Knockout uncom สอง Strategic Betrayer uncom สาม uncom สี่อ่ะ มาละ Revival of the Ancestor นะครับ สีอับซาน <laughs> แต่ออกมาในกล่องนี้นะครับ กล่องเจสไค foil uncom ถัดมาครับ 1 2 3 4 5 6 7รู้สึกว่าจะมี uncom มีราคามี common มีราคาอยู่ใบหนึ่ง Dragonfire Blade Jeskai Brushmaster นะครับ รู้สึกว่าจะมี common มีราคาน่าเป็นสีขาวไหมของชุดนี้นะครับ มีอยู่หนึ่งใบ Mardu Monument เอ๊ะ ฟอยอะไร อึ๊บอึ๊บโอ้โห common นะครับ แต่เอาก็สวยใช่ไหม Narset Jeskai Waymaster โอเค ตรงสีกล่องนะครับ ตรงสีกล่อง ฟอยคินทรี เนอร์จูเนอร์นะครับ โอ้โห mythic ไปไหน ซองที่ห้าครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอ๊ะแปดเหรอ uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สามปึ๊บ Terza Lightshatter นะครับ foil uncom Spectral Denial แล้วก็ฟึบอ้าว foil Dragonfire Blade นะครับ แล้วmythic ไปไหนแล้วเนี่ย mythic ปกติจะมีให้กล่องละใบ ไม่มีให้ครับ Sage of Sky เมื่อเราไล่ spell นี้ ถ้า cast another spell copy this spell ออกเป็นโทเค็นโอเค Mystic Monastery อ๋อโอเคครับ กล่อง Jeskai โอเคบอกว่าเมื่อกี้อัพซานนำอยู่นะครับ อัพซานนำอยู่ กล่องที่สามครับเซาไทยเซาไทย สมัยก่อนผมเล่นอัพซานกับเซาไทย nothing goes to waste นะครับ ไม่มีอะไรที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเหลือทิ้งนะครับ น่าจะแบบเป็นพวก creature sac ทิ้งอะไรอย่างนี้ sac เราได้ประโยชน์ เขียวดำสวยมาก เต๋าสวยมาก เหมือนเดิมนะครับ สีม่วงครับสวยมาก ซองที่หนึ่งของกล่องที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด uncom หนึ่งครับ uncom สองครับ uncom สามครับ Mammoth Bellow นะครับ แล้วก็อึ๊บ Inevitable Defeat อันนี้พอมีราคานิดนึงมั้งนะครับซองที่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด uncom หนึ่งครับ uncom สองครับ uncom สามครับ uncom สี่แล้วก็ เฮ้ย เฮ้ยมังกรเบอร์เริ่มป่ะมังกรเบอร์เริ่ม All Dust Assault อะไรวะเนี่ย mythic นะครับ ไล่ห้า Enchantment Enchant Creature อ่ะ Creature control +1/+1 Deathtouch เมื่อ Enchantment นี้ลงมาในสนาม ถ้าเป็น main phase เราจะได้ Combat Phase อีกอันนึง เมื่ออยู่นี่ attack return untap อ๋อ ก็คือได้ตีสองครั้งนั่นแหละนะครับ ได้ untap ตี mythic มาแล้วหนึ่งใบนะครับ mythic ใบที่หนึ่งถ้ามี mythic ใบที่สองจะให้ชนะอัพซานนะครับ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมี common แปดใบ แปลว่ามี uncom แค่สามอ่ะ โอเค ใบนี้ชอบ Sarkhan Dragon Ascendant Foil uncom ถัดมาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่แล้วก็ ขาวครับ Sage of the Sky โอเคใบเดิม แล้วก็ foil Nature Rhythm นะครับ Nature Rhythm แล้วก็โอ้ สวยมาก เป็น art card พร้อมลายเซ็นนะครับ ขอ mythic อีกใบหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้ย มี Evolving Wild ด้วยมาอีกแล้ว Abzan Monument ปึ๊บ เอาอีกแล้วเหรอ อ๋อ Inevitable Defeat นะครับ ใบเมื่อกี้ แต่เป็นลายพิเศษ Inevitable Defeat นี่ ใบนี้ครับ นี่ คนละลายกันเฉยๆ คนละรูปกัน Foil common โอเค ได้ mythic หนึ่งใบนะครับ และอันนี้ก็เป็น New Way Forward นะครับ เป็นของ เฮ้ย นี่มันสีเจสใครอ่ะ เออ อะไรวะ นึกว่าแบบตัว PreRelease จะให้ตรงสีให้มั่วนะครับ ให้มั่ว นี่ครับ แต่อันนี้ตรงสี Fangkeeper's Familiar นะครับ ไล่สีได้3/3ตัวนี้ผมก็ว่าเก่งนะครับ ของเทาไทย ไล่สีได้แฟลตด้วย เก่งตรงแฟลตนี่แหละ เมื่อ creature ตัวนี้ลงมาในสนามเลือกหนึ่งอย่าง gain 3 life surveil 3เป็นผมเลือกอันนี้นะครับ หรือได้ทา target enchantment หรือ counter target creature spell เฮ้ย เก่งทุกท่าบอกเลยเก่งทุกท่าอันนี้นะครับ คล้ายๆกับเก่งทุกทาง อันนี้เก่งทุกท่านะครับ Opulent Palace Strategic Betrayer นะครับ เก่งทุกท่า โอเคนะครับ ถัดมา กล่องที่ 4 ครับ สีมาดูนะครับ มาดูก็คือ แดงขาวดำนะครับ มาดูนะครับ ไม่ใช่ดูดูบูบู <laughs> นะครับสีมาดู มาดูมาดูมาดู เอ้ยไม่แกะยาก Dare to keep up โอ้ยเต๋า สีแปลกมาก สีแดงสวยมาก ซองที่ 1 ครับ 7 uncom 1ครับ uncom 2 uncom 3 uncom 4 artifact ครับ Dragonfire Blade ผมว่าผมมีนะ 6-7 ใบแล้วนะ Dragonfire Blade นะครับ ได้เยอะมาก ใบที่ซองที่ 2 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 uncom 1 uncom 2 uncom 3 Kotis the Fangkeeper นะครับ ไล่สีได้ 2 1 Voice of Victory นะครับ ตัวนี้ผมว่าเก่งนะ Opponent can cast spell during your turn ใช้ได้อยู่ หมายความว่าอะไร Counter Spell แทบไม่ได้เลยนะ ถ้าเราเล่นใน turn เราเนี่ย Opponent ไล่อะไรไม่ได้ uncom 1ครับ อุ้ยนี่สวยนะ มีอะไรแปลกๆหรือเปล่า มีอะไรแหลมๆหรือเปล่า มีอะไรแหลมๆด้วย Ambling Storm Shell <laughs> เต่านินจา นะครับ น่าจะใบที่ 3 แล้ว เต่านินจา ฟึบ foil uncom ครับ ธรรมดา ตัวนี้ใบ search land Mythic ไปไหนอะ mythic นะครับ ขออูกินหน่อย อูกิน อูกิน uncom 1ครับ เอ๊ะ สีดำแฮะ com 2 uncom 3ฟ้าเขียวครับ Nature Rhythm น่าจะใบที่ 4 แล้วครับ Dragon Prey นะครับ ใบนี้บอกว่าไล่3ได้ Destroy Target Creature Cost 2 more to cast if it target Dragon อ๋อ ถ้าฆ่า Dragon ต้องไล่5เออ แปลกดีเพื่ออะไร <laughs> แต่ใน draft ก็คงได้ใช้อยู่ฮะ เปิดเจอ Dragon ก็คงทำอะไรไม่ได้ ต้องไล่5 1 2 3 4อึ๊บ เอสกิ Dragon Claw มาอีกแล้ว ไม่มี mythic นะครับ1 2 3ปุ๊บ land แดง โอเค land ดี land ดีทุกใบครับ land ดีทุกใบ Inevitable Defeat มาอีกแล้วใบที่ 4 แล้วมั้ง ได้เยอะมาก กล่องที่ 5 ครับ นี่ ตีเมอร์ เขียวฟ้าแดงนะครับ ผมเรียกว่าเผ่าตีหมู ก็เป็น clan นะครับ clan ของทาเคีย ใน plane ทาเคียเขา ก็อะไรนะ Heart อะไรครับ เดี๋ยวอ่านก่อน มันแกะยากอะไรนี้ Heart the Land's Wisdom Hear อ๋อ Hear Hear ที่แปลว่าฟังนะครับ Hear ที่แปลว่าได้ยิน Hear the Land Wisdom นะครับ ฟังเสียงกระซิบจากแผ่นดิน ครับนี่ เต๋าสีช้ำเลือดช้ำหนอง สีเขียวครับ ซองที่ 1 เมื่อกี้ mythic ไม่มีนะครับ อัพซานยังนำอยู่ ให้อัพซานนำ Songcrafter Mage อันนี้ใบนี้น่าสนใจครับ คล้ายๆกับลงมาแล้วได้ flashback การใน graveyard นะครับ ไปนึกถึง Snapcaster Mage ประมาณนั้นนะครับ อึ๊บ Felothar Dawn of the Abzan นะครับ ก็ไม่ได้มาในกล่อง Abzan ไง นี่อะไรเนี่ย land ขาว อ๋อ โอเค โอเคนะครับ กล่องนี้โอเค land ขาว foil common ถ้ามากล่อง Abzan ก็คงดี ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้สี Abzan เลย อันนี้สี Jeskai นะครับ อึ๊บ Narset Jeskai Waymaster นะครับ Narset ต่อมาครับใกล้หมดละ อันนี้มี common 8ใบ เขียวครับ เซอรัก เซอรักไล่3ที่4 3 can be counter trample นะครับ ยังไม่มีอะไรที่ว้าวเลยนะ ยังไม่ว้าวเลยอ่ะ อันนี้แกะยากแค่ ขอว้าวๆหน่อย เอลสเปดเอลสเปดไหม แม้จะไม่ตรงสีกล่องก็ตาม ผิดอันอีก Spectral Denial Jeskai เอ๊บแดงครับ เฮ้ย อันนี้โอเค Dracogenesis นะครับ อันนี้แพงอยู่ของ Commander เล่นได้ลาย8 Enchantment you may cast Dragon Spell โดยไม่ต้องจ่ายค่าร่ายโอ้โหดโหดใบนี้โหด และ1 2 3ปุ๊บ Winter Side Story นะครับ อันนี้ก็เล่นได้แต่ได้เยอะได้เยอะแล้ว <laughs> ได้เยอะมากแล้ว อึ๊บ Herd Heirloom นะครับ Frontier Bivouac เขียวฟ้าแดงนะครับ อ่ะ โอเค PreRelease 5 กล่องนะครับ ตกลงได้ mythic มาหนึ่งเหงามาก เหงาเหงาโอ้ย mythic 2ครับ ได้ mythic มา3ใบครับ เปิด5กล่องได้ mythic มา3ใบ ถือว่าขาดทุนไป2ใบเลยนะ ปกติถ้าเป็น PreRelease ต้องมีกล่องละใบนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ถ้าใครเปิดมาก็เศร้าใจนะครับแต่ก็จะมีกล่องที่แบบว่าโชคดีก็คือเปิดมามี mythic 3ใบอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันสำหรับกล่องที่มี3ใบจะมีหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้JOOKKUI Channel และ JOOKKUI The Gathering นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากล่องที่ 6 7 8 9 10 ไปแล้วครับ สวัสดีครับ